สวัสดีครับ Honkai Impact มันใกล้อัปเดตใหม่แล้วนะ เดี๋ยวอีกไม่นานนะก็จะไปอยู่ที่อื่น <laughs> รู้สึกว่ามันจะเลิกสอนแล้วมั้งเนาะ ไม่มีการบังคับแล้ว โอเค ความเสียหาย โอเค สรุปง่ายๆก็คือเราพยายามห้ามโดนโจมตีเยอะเกินไปนะครับ เลิกสอนนี่กูรำคาญ เราเปลี่ยนเป็นทูน่า ตัวนี้เราเปลี่ยนเป็นเซเล่ แต่ว่าโปเนียผมขอเอามาก่อนนะ ยังไงดีวะ เอาโปเนียออกไปไหม <coughs> ไม่แบบนี้แหละ โอเค เพื่อความเล่นง่ายนะครับ ขออภัยจริงๆ เล่นง่ายๆหน่อย ตียากกูก็เบื่อเหมือนกันเนาะ <laughs> ผมก็เบื่อเหมือนกัน ตียากเกิน เอาเป็นว่าเอาไม่โหดๆจบไปเลยนะครับ อ๋อ โบเนีย ต้องการทำการตรวจสอบระบบ จากการตรวจสอบพบว่าพลังงานที่ยานไฮเปเรียนปล่อยออกมา อาจมีผลกระทบ ในขณะเดียวกันการทดสอบ การเรียนก็เริ่ม การฝึกซ้อมการรบประจำ เพื่อผ่านการทดสอบนี้ให้ได้ นักเรียนทุกคนที่นี่จึงต้องฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก เป็นอาทิตย์ตกที่สวยดีจังเลยนะ <coughs> สวัสดียามเย็นค่ะท่านเทดดี้ ท่านบิชอปออตโต้ได้รับรายงานของท่านในภารกิจอะไรวะ อ่านไม่ออก เรียบร้อยแล้ว ฉันจะไปรับรายละเอียดรายงานของสาขาตะวันออกในวันพรุ่งนี้นะคะ เอลิต้า เองเหรอ ว่าไง ลิต้า ยินดีต้อนรับนะ เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวฉันจะเตรียมเอกสารไว้ให้นะ มีอะไรอย่างอื่นที่ต้องการข้อมูลเพิ่มอีกไหม ก็ อะไรวะ ท่อมาถึงนี่ คงไม่ได้มาดูแค่ยานรบใช่ไหมล่ะ แน่นอนค่ะ แต่ท่านบิชอปต้องการให้ฉันเข้าร่วมการสอบของวาคิเรียในปีนี้ด้วยค่ะ ดูเหมือนท่านจะกำลังคาดหวังอะไรบางอย่างที่น่าสนใจอยู่ด้วย คุณปู่นี่จริงๆเลย แล้วก็ท่านยังคงน่ารักเหมือนเคยเลยนะคะ ยังกับเด็กน้อยเลยล่ะค่ะ เด็กน้อยนี่อะไรกันน่ะ อย่ามาเรียก อะไรวะ ว่าเด็กน้อยเชียวนะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันขอตัวก่อนนะ ขอตัวนะคะ พบกันพรุ่งนี้ค่ะ ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวชะมัด ฉันละอยากจะสั่งสอนเธอด้วย สักที อ่านไม่ออก
退散しなさい。
ยังไม่สาแก่ใจเลย
制約の十字架の使い道を知っているかしら。第一幕終焉を迎え、第二幕開演の
การออกกำลังกายช่วยให้สบายใจจริงๆ ระบายกับไอ้พวกหุ่นกระป๋องแล้วกันนะ อีนี่หุ่นกับ ต่อให้ไม่ใช่พวกแกก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอกมั้ง เคียน่า มานี่หน่อยสิ เป็นไงเคียน่าร่างทูก็อต เอาหรือเปล่า <laughs> พูดคุย เคียน่า ฉันกำลังไปห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลสักหน่อย เธอมีเรียนเช้านี้หรือเปล่า
ジング、
อะไร
お前たちにこの世界
เมย์คุยกับมึงแล้วมึงไม่คุยเหรอ ไอ้ฟูกะนี่หว่าเนี่ยนะ เคียน่า คาบเรียนจะเริ่มแล้วนะ เร็วเข้า <laughs> ไล่กูไปเรียนเฉย เหี้ย
墓場にちょうどいい。
ฮิเมโกะนี่ ไม่มีอะไร ฮิเมโกะ โอเค เราต้องคุยกับอาจารย์ใหญ่ ไอ้ต้องคุยกับเทริ ใครไม่รู้ เคียน่า นี่มันเวลาเรียนแล้ว เธอหายไปไหนเนี่ย ไปอัปเดตร่างใหม่ <laughs> ป้าเทริ ฉันกำลังจะไปเข้าเรียนน่ะ เธอเรียกชื่อฉันเฉยๆไม่ได้นะ แล้วก็หยุดเรียกฉันว่าป้าด้วย <laughs> เธอต้องเรียกฉันว่าอาจารย์ใหญ่สิ เข้าใจไหม เข้าใจแล้วป้าเทริ อาจารย์ใหญ่ ดีมาก หน่วยแพทย์บอกว่าโปเนียกำลังจะฟื้นตัวเป็นปกติแล้ว ไปเยี่ยมเธอพรุ่งนี้แล้วก็ให้เธอกลับจากห้องพยาบาล <coughs> เท่านี้ก็น่าจะมีเวลาพอให้เธอเข้าสอบวันต่อไปได้ เอ๊ะ การสอบวาคิเรียงี่เง่านั่นน่ะเหรอ ฮึ ไม่ต้องห่วง ฉันบอกให้ฮิเมโกะเตรียมตัวติวเข้มให้เธอก่อนสอบแล้วล่ะ ติวเข้มก่อนสอบ เอาจริงเหรอ ฉันมันอัจฉริยะนะ แต่ผลสอบมันตรงกันข้ามน่ะสิ ครั้งที่แล้วเธอทำลายสถิติมาตรฐานต่ำสุดของตระกูลเลยนะ ตระกูลอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก <coughs> เธออาจจะสอบตกอีกถ้าไม่มีใครช่วย จำสัญญาของเราได้ไหม เป็นวาคิเรียระดับเอให้ได้ แล้วจะบอกที่อยู่ของเจ้าพ่อบ้าให้ จำได้ค่ะ จำได้ค่ะ อาจารย์ใหญ่
美しい景色。
ที่อยู่ของพ่อเหรอ
墓場にちょうどいい。
มันเจอครั้งล่าสุดเรื่องไหนวะ ลืมแล้ว มัน โอ้เรื่องที่สี่นี่หว่าใช่ไหมวะ บทที่สี่ข่าวดีล่ะ เคียน่า เรื่องสอบซ่อมเหรอ เปลี่ยนไอ้เปล่าหรอก ทุกคนรู้ว่าเธอไปไม่ถึงลำดับหนึ่ง ฉันมีผู้ฝึกสอนวาคิเรียระดับหนึ่งตัวจริง ฟูกะ จะมาช่วยสอนเธอ เอ๋หัวหน้าห้องเหรอ ฉันนึกว่าป้าเทริจะให้คุณมาช่วยฉันซะอีก ฉันต้องไปปาร์ตี้ หมายถึงฉันมีเรื่องยุ่งต้องทำเยอะมากน่ะ ฟูกะเป็นวาคิเรียระดับเออย่างถูกต้อง เธอเป็นนักเรียนตัวอย่างสำหรับคนแบบเธอเลยล่ะ เธอควรจะดีใจที่เธอคนนั้นยอมตกลงนะ เธอทั้งจริงจังทั้งน่าเบื่อ ฉันทนฝึกกับเธอไม่ไหวหรอก ฮึฮึ ฉันไม่ได้บอกว่าให้เธอชอบมันหรอกนะ ฉันสั่งให้เธอไปรับการฝึกต่างหาก สวัสดีเคียน่า เอ๊ะ หัวหน้าห้อง ฝึกอะไรวะ
美しい景色。
อย่าบอกว่าฝึกการต่อสู้น่ะ
墓場に
ใช่หรือเปล่าเนี่ยอีเวนได้รับ
ちょうどいい。
จ้ะนี่กูฝึกเป็นวาคิเรียระดับแบ็คระดับแม็กมึงเป็นกูได้ไหมอืมอืมอืมอายาสอนนี่นี่กูฝึกเป็นวาคิเรียระดับมาตาโคไม่มีใครชนะกูได้ตายหาไป การสอบจำลองเสร็จอะไรวะ รีบไปไหนเนี่ย ผลการประเมินปัจจุบันของเคียน่า การโจมตี A ไหวพริบ A ความรู้พื้นฐาน E อะไรกันเนี่ย การประเมินรวม E ที่รอดมาได้ คงต้องขอบคุณความสามารถทางกายภาพของเธอนะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะฝึกให้เธออย่างเต็มที่เลยล่ะ
はもったいない。
มันเปลี่ยนด่านไหม มันเปลี่ยนด่านอัตโนมัติเหรอ ไม่เอาสิ กูจะไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย พอ เออ จริงๆว่ะ เปลี่ยนด่านอัตโนมัติเลย Honkai เติบโตขึ้นพร้อมกับอารยธรรม และเป็นวงจรหายนะ ในเหตุการณ์ Honkai อุบัติครั้งที่หนึ่งในบาลิน ปี 1953 ทุกคนได้ค้นพบ ว่าพลัง Honkai ที่เข้มข้นนั้นทำให้เกิดคอเปลี่ยนให้ร่างมนุษย์นั้นกลายเป็นแฮชเชอร์ที่สามารถบิดเบือนกฎของฟิสิกส์ได้ แฮชเชอร์แห่งมิติมืดได้ตื่นขึ้นที่ไฮเปอเรียนในปี 2000 และทำให้เกิดเหตุการณ์ Honkai อุบัติครั้งที่สองขึ้น และได้สร้างหายนะระดับโลกตามมา <laughs> โอเค
人類、
ให้มันเปลี่ยนด่านจริงๆว่ะ
お前たちにこの世界はもったいない。
โอเคคุณผู้ชมก็เอาไว้เท่านี้นะครับ นะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ